คลิปนี้นะคะจะเป็นคฤษฎีบทที่5นะคะเกี่ยวกับรูปสี่เหลี่ยมแนบในวงกลมค่ะโดยกล่าวว่านะคะถ้ารูปสี่เหลี่ยมใดๆเป็นรูปสี่เหลี่ยมแนบในวงกลมแล้วผลบวกของขนาดของมุมตรงข้ามจะเท่ากับ2มุมฉากหรือว่า880องศานะคะ,ะโดยรูปสี่เหลี่ยมแนบในวงกลมก็คือ abcd นะคะแล้วก็เขาบอกว่าผลบวกของขนาดของมุมตรงข้ามจะเท่ากับ2มุมฉาก มุมตรงข้ามก็คืออย่างเช่นมุม A กับมุม d นะ,ะเอ้ยมุม A กับมุม C นะคะบวกกันก็คือเท่ากับ180องศาหรือว่า B บวก d เท่ากับ180องศานะคะอ่าเริ่มนะคะการพิสูจน์คือเราต้องการพิสูจน์ว่ามุม A บวกมุม C นะคะเท่ากับ180องศาและ B บวก D นะคะก็เท่ากับ1นึอแปดสิบองศาเช่นเดียวกันค่ะอ่าโดยเดี๋ยวขออนุญาตอ่าลากส่วนของเส้นตรงนะคะจากจุดศูนย์กลางไปยัง A นะคะก็ได้เป็นส่วนของเส้นตรง O A แล้วก็ O C นะคะอ่า จะก,กำหนดให้ตรงนี้เป็นมุม x และอันนี้เป็นมุม y ค่ะ,ะเนื่องจากมาต่อนะคะเนื่องจากท,อบ,อท,ทบที่สองของทฤษฎีบทที่สองนะคะของวงกลมเนี่ยก็คือกล่าวว่ามุมที่จุดศูนย์กลางจะมีขนาด เป็นสองเท่าของมุมภายในของมุมภายในส่วนโค้งของมุมภายในส่วนโค้งของวงกลม ของวงกลมที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันนะคะอ่าก็คือกล่าวว่าอย่างเช่นนะคะมุม x ของเราเป็นมุมที่จุดศูนย์กลางนะคะจะมีขนาดเป็นสองเท่าของมุมภายในของส่วนโคง้งของวงกลมที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกัน มุม x ของเราเนี่ยถ้าส่วนโค้งที่รองรับก็คือส่วนโค้งตรงนี้ใช่ไหมคะส่วนโค้ง ac าทาให้มุม b ของเราซึ่งเป็นมุมภายในส่วนโค้งที่เป็นส่วนโค้งเดียวกันกับมุม x เนี่ยมุม b ของเรามีขนาดเป็นเอ๊อะขออภัยค่ะมุม x ของเราเนี่ยก็คือเท่ากับสองเท่าของมุม b ใช่ไหมคะเหมือน อ่าถ้าเรามองมุม Y ของเราก็แสดงว่ามุม y ของเราเนี่ยก็ต้องมีขนาดเป็นสองเท่าของมุม D เพราะว่ารองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันก็คือส่วนโค้ง AC ด้านนี้นะคะอ่าดังนั้นก็จะได้ว่ามุม X เท่ากับสองเท่าของมุม B และ มุมวก็คือเท่ากับสองเท่าของมุม d นะคะเนื่องจากต่อมานะคะเราจะใช้ในเรื่องของมุมรอบจุดศูนย์กลางของวงกลม มีขนาดเป็น3ามร้อยสงศานะคะมีขนาด3ามร้อสงศาก็คือมุมรอบจุดศูนย์กลางก็คือมุมนี้มุมนี้ก็คือมุม ,x บวกมุม y ใช่ไหมคะดังนั้นเราก็จะได้ว่ามุม x บวกมุม y ก็คือเท่ากับ3ามร้อสองศาเพราะเป็นมุมที่จุดศูนย์กลางนะคะมุมรอบจุดศูนย์กลาง ดโดย x ของเราเราหามาแล้วก็คือ x เท่ากับ 2b และ y ก็คือเท่ากับ 2b ดังนั้นเราก็จะแทน x เป็น 2b บวก y ก็คือ2เท่าของ d เท่ากับ360องศานะคะอาดึง2ออกมาก็จะเหลือมุม b บวกมุม d เท่ากับ360องศาก็จะได้ว่ามุม b บวกมุม d ของเรา ก็ต้องมีถ้าเท่ากับส6 0ร้อหกสินสองคือ180องศาอ่าเหมือนที่เราต้องการพิสูจน์ใช่ไหมคะก็คือเป็น2เท่าเท่ากับ2มุมฉากก็คือ180องศาอ่าและดังนั้นนะคะมุม B บวกมุม D เท่ากับ180องศา อ่าโดยในทํานองเดียวกันนะคะเราก็จะหาขนาดของมุม A บวกมุม C เนี่ยได้180องศาได้เช่นเดียวกันก็คือเราจะลากเส้นส่วนของเส้น,สน,สนตรงไปทางนี้ใช่ไหมคะเราเราก็ต้องชื่อมุมนี้กับมุมนี้แล้วเราก็จะใช้ทอบสองเนี่ยเข้ามาช่วยเหมือนกับอ่าการเหมือนกับการพิสูจน์ที่ได้ได้ตัวนี้มาเลยนะคะอ่ะขออภัยในเสียงรถด,ด้วยนะคะอ่าและในทํานองเดียวกัน และในทำนองเดียวกันมุม A บวกมุม C ก็มีค่าเท่ากับ180องศาเช่นเดียวกันค่ะอ่าเสร็จสิ้นนะคะสำหรับการพิสูจน์ทฤษฎีบทที่5ของวงกลมนะคะอ่าก็คือผลบวกถ้าเปสี่เหลี่ยมเนบในวงกลมนะคะผลบวกของขนาดของมุมตรงข้ามก็คือมีค่าเท่ากับ2มุมฉากหรือว่า180องศาค่ะ